ที่ไหนอ่ะ
อันนี้เขาอยู่ใส่นี่อยู่อยู่ชัยภูมิเนี่ย พี่จะไปทำสัญญาอีกเหลืออีกงานหนึ่ง ไอ้จริงๆเหลืออีกหางานหละคือบ่ไหวแล้ว โทษ ที่จริงตรงไหนไปชุมแพแต่ว่ามันมันกลัวมันไออาร์ตมันก็สิขับรถบ่ไหวหรอก
กว่าจะถึง
อืม พี่ไลฟ์สดอยู่นะนี่
นะ
ไอ แล้วอ่ะ มือเช้านี่ คือพอขึ้นรถเราก็ง่วงเนาะเพราะพี่ทำงานถึงสสว่างก็เสียอาร์ตไปเซ็นสัญญาคนเดียวพอจะไปหอดเจ้าภาพก็อยากเห็นอีกแล้วมัน เจ้าภาพก็อยากเห็นก็ต้องได้ลงไปคือเขาแบบโอ้แบบ เมื่อยแห้ง เมื่อคืนตอนตอนที่พี่นั่ง นั่งนั่งรับรางวัลตอนร้องเพลง ลุกขึ้นลุกขึ้นเกือบไม่ล้มนะมันมันเหมือนกับหน้ามืดแล้วไม่รู้น้ำหนักตัวเอง เสียการทรงโตเลย เกือบล้ม
กับว่าได้พักกันเถื่อน
ผมก็หาเงินเนาะ
เอา ที่เป็นแนวใหม่ก็
คือขาวแท้ครับ
ฟิลเตอร์ไง
ป้าดขาวแท้ ขาวขาว
ชอบไม่ใช่เหรอขาวๆอ่ะ นะ
เอาเอียงเนาะบาดนี้ ตาขวางแล้ว เอาสวัสดีพี่น้องข่อยแม่
อ๋อสวัสดีค่ะกี่คนอ่ะ
เจ้าสิมาเจ้าสิมาขิงข่อยตั้งแต่เขามาบ่ได้เด้
สวัสดีค่ะ
ครับ
ป้าหนูนอนหนูนอนแบบ ไม่สนใจอะไรเลยเจ้าภาพโทรมา ปิดโทรศัพท์เลย
เออพี่พี่แอนงานงานซองดูเฮีย confirm แล้วเด้
เขาคุยกับพี่แล้วเหรอ
ใช่ครับก็ต้องตามนั้น
เอา
ว่าที่บอกนี่จุดหนึ่งใช่ไหม
เออ
อันอาร์ตอาร์ตมื่อนี้
อะไรอะ
มื่อนี้เจ้าภาพโทรมารับโทรศัพท์เลยเด้อ
เออ
นอนอยู่ดีๆแม่ติ๊งติ๊งติ๊ง
โทรศัพท์ถามอาร์ตวันนี้มื้อนี้โทรศัพท์ประมาณจากสายแล้วแต่เสามานี่
แต่แต่อาร์ต
ถึงร้อยไหม
แต่อาร์ตรับอาจจะเกือบยี่สิบ
เออประมาณร้อยสายอ่ะ
ของหนูก็เยอะนะแต่ว่าหนูก็ มันก็คนละร้อย
ไม่ไม่เราต้องไปกลางเราต้องไปกลางสมุด ฮอตสิต้องไปกลาง อีหยังคือใส่ สุดจังสันเนาะบัด
อ๋อคุณใส่ชุดนอนอยู่นั่นนอนอยู่นั่นนี่
แบบใดอีก
พี่โทรมาตอนนี้
ปาดคือขาวแท้ อย่าอย่าซิกงิกอย่าซิกงิกเราคุยกันดีๆ ต่อหน้าสื่อนะนี่ เอามันก็ไม่ได้ยินเสียงเดี๋ยวนะ อ๋อได้ยินแล้ว อย่าซิกงิกมันต่อหน้าสื่อนะครับ
หนูรักแฟนคลับ
เอา กสิหมายถึงว่าข่อยบ่ฮักแฟนคลับติหรือจังใดคือว่าจังซี่เนาะบัด
เอาพี่ก็รักอยู่ไม่ใช่เหรอ
อืมพี่รักอยู่แล้ว พี่น่ารัก ที่สุดแล้ว แม่อ้อยสวัสดีครับ สาวพรข้ามประเทศมาแล้ว เจ้าเว้าอีหยังให้คนฟังนี่ คนแชทพี่น้องเพิ่นแชทมาถามข่อยนี่เอา
เอาพี่หอดคลิป
คลิปอะไรคลิปคลิป
พี่หอดคลิป พี่หอดคลิปหนังเวทีละ
เดี๋ยวขออนุญาตเจ้าภาพก่อนนะครับ พี่พี่จะปิดขายบัตรเหมาเหมาวันที่ห้าแล้วจากวันที่ห้าไปอ่ะจะขาย ab Story
อ่าเธอใครโดนเถอะ
เอาก็เดี๋ยวก็สิว่าได้เขากุมสาย
ขาวเหมือนหน้าเวทีไหมนะ หวานสัก
นั่นดิเห็นบอเพิ่นบอกระวังคอเสื้ออ่านไหมนั่นน่ะ เจ้านี่
หนูก็ใส่ชุดนอนเนาะ หนูใส่มาตั้งแต่บ้านแล้วหนีมาถึงโรงแรมหนูก็ลงมานอนต่อ
คุณบอยมีนี่อ่านอ่านคุณบอยนี่ลักษณะออกแนวยิ่งพูดยิ่งทำนะ
หนูนอน มันแล้ว
เอา ยิ่งพูดยิ่งทำนะคือว่าสันเนาะบัด โอ้หมายถึงว่า ยิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุจังสิบ่
เรื่องอะไรอ่ะ
ไม่รู้
มันหนูห้ามแล้วก็ยิ่งทำงี้เหรอ แต่ว่าเสือดำไปเลยว้ายหนูผอมล่าสุด
พี่พี่ปรึกษาหนูด้วย
พี่นิวบอก พ่อเสือขวางอีนี่ละ
เอาผ้าพันคอมา
เอา กินไปใส่ชีวิตให้นี่
อย่ายมกัน ab Story วันไหนวันที่สิบเจ็ดนะครับผมแต่ยังไม่ได้เปิดขายบัตรนะครับเราจะเริ่มเปิดวันที่ วันที่ห้านะครับผม